เรียนอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวศิริพิชญ์ ชนะบุญ หนึ่งสองเจ็ด
ดิฉันนางสาวชุติการ อมาลี สองหกหกค่ะ
ดิฉันนางสาวอลิสราวรรณคำหนึ่งสองหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญญา สองหกแปดค่ะ
ดิฉันนางสาวอรัญญาไกรหอม สามแปดเจ็ดค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอบทที่สิบเรื่องยาระบบทางเดินอาหารค่ะ ยาระบบทางเดินอาหาร ยาที่ใช้เพื่อการรักษาหรือบรรเทาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งระบบนี้ประกอบไปด้วยอวัยวะอวัยวะหลักๆ ตั้งแต่ปากจนถึงทวารหนัก รวมถึงหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และตับอ่อนเป็นต้น ยาระบบทางเดินอาหารมีหลายประเภท เช่น ยาระบาย ยาลดกรด ยาต้านอาการเมารถ ยาลดอาการท้องเสีย ยาระบาย ยาระบายเป็นยาที่กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ เมื่อรับประทานเข้าไปในลำไส้จะมีการบีบตัวต่อเนื่อง ทำให้เกิดอาการมวนท้องและรู้สึกอยากขับถ่าย ยาระบายที่ทำให้เกิดอุจจาระนิ่มออกฤทธิ์คล้ายกับยาระบายในกลุ่มที่สอง แต่จะเป็นการดูดซึมน้ำเข้าไปในอุจจาระโดยตรง ทำให้อุจจาระนิ่มสามารถขับถ่ายได้ง่าย เช่น ไบซาโคได เซนโนไซเดต แลคทูโลส ไกลคิลิน
ผลข้างเคียงจากการใช้ยาระบาย ยาระบายมักไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงแต่หากใช้ผิดวิธีหรือใช้ติดต่อกันนานเกินไปอาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดผลข้างเคียงในรูปแบบของอาการต่างๆได้ดังนี้คลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียปวดท้องท้องอืดท้องเสียรุนแรงเลือดออกทางทวารหนักภาวะขาดน้ำเช่นเวียนศีรษะปวดศีรษะปัสสาวะสีเข้มแพ้ยาเช่นผื่นกลืนอาหารและหายใจลำบากไม่ควรใช้เพื่อลดน้ำหนักเด็ดขาดยาลดกรดในกระเพาะอาหาร คือกลุ่มยาที่ช่วยลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหารทำให้ภายในกระเพาะอาหารมีความเป็นกลางมากยิ่งขึ้น ซึ่งยาลดกรดในกระเพาะอาหารมักจะใช้สำหรับบรรเทาอาการอาหารไม่ย่อยรักษาโรคกรดไหลย้อน แผลในกระเพาะอาหาร จุกเสียบแน่นท้องเป็นต้น
ยาแก้เมารถ ยาแก้วิงเวียน เป็นยาใช้สำหรับป้องกันและรักษาอาการคลื่นไส้อาเจียน วิงเวียนศีรษะและภาวะป่วยที่เกิดจากการเดินทาง เช่นเมารถ เมาเรือ ผลข้างเคียงอันไม่พึงประสงค์จากการใช้ยา อาจก่อให้เกิดอาการมึนงง ง่วงซึม ตื่นตัว ปวดศีรษะ นอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็ว คลื่นไส้ ปากแห้ง ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ตาพร่า ปัสสาวะขัดค่ะ
ยาแก้ท้องเสีย มีฤทธิ์ช่วยดูดซับสารพิษในทางเดินอาหารเพื่อขับออกจากร่างกายในผู้ป่วยท้องเสียธรรมดา สามารถซื้อยาชนิดนี้มาทานได้ด้วยตนเอง ตามร้านขายยาทั่วไป ปริมาณในการรับประทานต่อครั้งคือ สองถึงสี่ เม็ดในผู้ใหญ่ และ หนึ่งถึงสอง เม็ดในเด็ก ควรรับประทานวันละ สามถึงสี่ ครั้ง สามารถทานซ้ำได้ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง เช่น ยาธาตุน้ำขาวและยาแก้ท้องเสียค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ